สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้อาจารย์จะมาต่อจากใน 2 คาบที่แล้วที่เราเรียนวิชาโปรแกรมฐานข้อมูลนะครับหรือ Database โปรแกรม รหัสวิชา 20204-2105 ระดับปวชปีที่ 3 สอนโดยอาจารย์กฤติเมธ โอพั่งวิทยาลัยเทคโนโลยีวังเด็กพัฒน์อ่อนนุชบริหารนะครับ วันนี้อาจารย์จะเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทในบทที่ 1 หลักการของระบบฐานข้อมูล บทที่ 2 เรื่องชนิดและลักษณะของ ข้อมูล นะโอเคให้ทุกคนใช้เปิดหนังสือเล่มนี้นะครับ นะเล่มโปรแกรมฐานข้อมูลนะเล่มสีส้มๆเหลืองๆนะทุกคนเปิดเรียบร้อยแล้ว โอเคเปิดหนังสือในหน้าที่ 20 ครับเปิดหนังสือในหน้าที่ 20 หลักการ ของระบบฐานข้อมูลนะครับวันนี้อาจารย์จะเฉลยนะว่า คำตอบในตอนที่1เนี่ยคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับข้อที่1ครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นหน่วยที่เล็กที่สุด Record นะครับข้อที่2ครับ Entity และ Attribute มีความสัมพันธ์กันอย่างไร งองูครับ Attribute เป็นข้อมูลแสดงลักษณะของ Entity ข้อที่3ครับ ผู้เขียนคนหนึ่งสามารถเขียนหนังสือได้เพียงหนึ่งเล่มเท่านั้นและหนังสือต้องมีผู้เขียนเพียงแค่คนเดียวแสดงว่า Entity ผู้เขียนและ Entity หนังสือมีความสัมพันธ์กันแบบไหน 1 ต่อกลุ่มข้อที่4ครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้ององูครับเมื่อนำ field หลายๆ field มารวมกันจะได้เป็น Record ข้อที่5ครับข้อใดเป็นจุดประสงค์ของการออกแบบฐานข้อมูล ถูกทุกข้อครับข้อที่6ในการออกแบบฐานข้อมูลนั้นขั้นตอนใดควรทำเป็นอันดับแรก กำหนด Entity ทั้งหมดในฐานข้อมูลข้อที่7ครับฐานข้อมูลคืออะไร แฟ้มข้อมูลที่ถูกจัดออกแบบเพื่อให้ผู้ใช้สามารถดึงข้อมูลมาใช้ร่วมกันได้ข้อที่8ครับ เหตุใดจึงต้องมีการออกแบบฐานข้อมูล ถูกทุกข้อครับข้อที่10ข้อที่9ไม่มีนะครับหนังสือน่าจะพิมพ์ตกไปข้อที่10ครับข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ที่ได้รับของระบบฐานข้อมูล ข้อกอไก่ครับง่ายต่อผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความเข้าใจในการเขียนโปรแกรม โอเคต่อไปในตอนที่2และตอนที่3ตอนที่4ไม่ต้องทำนะครับตอนที่2กับตอนที่3เนี่ยให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในสมุด ย้ำนะครับเขียนคำตอบลงไปในสมุดลอกโจทย์ด้วยนะลอกโจทย์และเขียนคำตอบลงไปในสมุด ส่งอาจารย์วันที่เปิดเรียนตามปกตินะอาจจะประมาณ สิงหาแต่ไม่แน่นะครับเพราะว่าโควิดอาจจะระบาดต่อเนื่องแต่ว่าในเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนเนี่ยเรายังคงเรียนแบบออนไลน์อยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะเปิดเทอมวันไหนเปิดเข้ามาในห้องเรียนวันไหนที่วิทยาลัยเนี่ย ถ้าหากคาบแรกที่เรามีเรียนกันให้นักเรียนส่งสมุด ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบมีเวลาทั้งเดือนนะค่อยๆทำอย่าไป โหมทำทีเดียวก่อนเปิดเทอมนะค่อยๆทำไม่ต้องลอกนะครับคำตอบเนี่ยมันมีอยู่ในหนังสือเรียบร้อยแล้วถ้าหากใครเนี่ยหาในหนังสือไม่ได้ อยากหาคำตอบให้มันเร็วขึ้นง่ายขึ้นให้ไป search หาในอินเทอร์เน็ตนะครับจะได้คำตอบที่เร็วขึ้นนะใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะ อย่าคิดที่จะลอกอย่างเดียวนะ โอเคคราวนี้ตอนที่2ครับเรื่องชนิดและลักษณะของข้อมูลให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่42เปิดหนังสือหน้า42ครับ โอเคเริ่มเฉลยเลยนะครับข้อที่1ข้อใดคือลักษณะของฐานข้อมูล ข้อขอไข่ครับกลุ่มแฟ้มข้อมูลที่รวมกันอยู่รวมกันข้อที่2ข้อใดจัดเป็นการประมวลผลแบบกลุ่ม ข้ององูการสำรวจข้อมูลการเลือกตั้งข้อที่3ครับ การถอนเงินจากตู้ ATM จัดเป็นการประมวลผลแบบทันทีเนื่องจาก สาเหตุใด คอควายครับเงินคงเหลือในบัญชีจะเปลี่ยนแปลงทันทีข้อที่4ข้อมูลเหมือนหรือต่างจากสารสนเทศอย่างไร เหมือนกันหรือต่างกันครับ ต่างกันเพราะสารสนเทศต้องได้จากการประมวลผลข้อมูล ข้อที่5ครับข้อใดจัดเป็นเขตข้อมูล เบอร์โทรศัพท์ข้อที่6ครับตัวเลข0กับ1ในระบบฐานข้อมูลเลขฐาน2เป็นมีหน่วยเป็นอะไร บิตครับข้อที่7ข้อใดคือลักษณะของการประมวลผลแบบทันที การจองตั๋วเครื่องบินข้อที่8ครับข้อใดไม่ใช่ลักษณะสำคัญของการจัดการฐานข้อมูล การรวมข้อมูลเป็นฐานข้อมูลกลางนะครับกระจายก็ได้ไม่จำเป็นต้องรวมอย่างเดียวข้อที่9ครับข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนของการจัดการข้อมูล การแจกจ่ายข้อมูลข้อที่10ครับ entity คืออะไร รายละเอียดต่างๆของข้อมูลนะครับโอเคคราวนี้ตอนที่ 2 และตอนที่ 3 ในบทนี้ก็เช่นเดียวกันครับตอนที่ 4 ไม่ต้องทำนะตอนที่ 2 กับตอนที่ 3 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดโดยการเขียนคำตอบพร้อมกับโจทย์ด้วยนะลงในสมุด ส่งอาจารย์วันที่เราเปิดภาคเรียนมีเรียนในห้องเรียนตามปกติเปิดวันไหนก็ส่งวันนั้น ดังนั้นในช่วงระยะเวลาช่วงนี้นะครับเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนเนี่ยก็ให้นักเรียนพยายามค่อยๆทำไปทีละข้อนะครับไม่ต้องรีบนะตอนที่ 1 อาจารย์เฉลยให้เรียบร้อยแล้วเหลือตอนที่ 2 กับตอนที่3นะครับให้ทำเป็นการบ้านเป็นแบบฝึกหัด ย้ำว่าไม่ต้องรีบนะ ให้ทำเป็นการบ้านค่อยๆทำนะครับนักเรียนมีเวลาถึง30กว่าวันดังนั้นหาเวลาว่างนะช่วงไหนก็ได้ที่เราว่างเจียดเวลาจากการเล่นเกมสัก10นาที15นาทีทำทีละ 2-3 ข้อ 2-3 ข้อนะครับเดือนเดียว มีเวลาเหลือเฟือนะโอเคสำหรับใน2บทนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันในคาบหน้าสวัสดีครับ